เมื่อวานนี้ช่วงสักประมาณเที่ยงครึ่งมีเหตุไฟไหม้ค่ะ ที่ร้านอาหารลาดย่าอยู่ตรงห้าแยกลาดพร้าว ผู้คนตกอกตกใจนะคะ ช่วงเที่ยงพอดีหลายคนออกมาพักผ่อนกินข้าวเนี่ยค่ะ ไหม้หนักขนาดนี้เลย เจ้าของเนี่ยเห็นร้านตัวเองถึงขั้นเป็นลมเลยนะคะ
เจ้าของร้านยังไม่รู้ตัวเลยมั้งเนี่ย
เนี่ยค่ะ แมวที่เลี้ยงไว้ในร้านตายไปเก้าตัวรอดหนึ่งตัว ตอนนี้คาดการสาเหตุน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรส่วนความเสียหายเป็นล้านค่ะ
ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ หมดเลยค่ะใช่ค่ะยกเว้นห้องนี้ห้องเดียวที่ยังไม่โดนยังยังคาดเดาไม่ได้ค่ะแต่ว่าจริงๆอ่ะที่เราดูในครัวคิดว่าไม่ได้มาจากในครัวเพราะในครัวไม่เสียหายส่วนข้างในครัวแต่ว่าเสียหายในสุดคือในร้านเลยในร้านทั้งหมดเลยก็ไม่น่าถึงแต่ไม่แน่ใจเพราะว่ามันทุกอย่างมันพังหมดเลยทั้งเครื่องเสียงห้องเครื่องเสียงห้องเก็บเครื่องดนตรีทั้งหมดยังนึกไม่ออก <laughs> นึกไม่ออกจริงๆคือตอนนี้พยายาม บอกไม่ถูกอ่ะก็พยายามพยายามเก็บทุกอย่างก่อนแล้วก็ไปทำเรื่องกับทางเขตให้เข้ามาตรวจโครงสร้างจ้ะแต่ว่าอย่างอื่นคือยังยังนึกอะไรไม่ออกจริงๆตอนนี้นึกไม่ออกจริงใช่ค่ะเพราะว่าแมวก็ตายหมดใช่เพราะอยู่ในห้องทำงานพี่
โอ
แหม้น่าเห็นใจจริงๆนะคะ อย่างที่เขาบอกเนี่ยโจรปล้นสิบครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียวเนี่ยค่ะ
เออ ครับ
ไปหมดเลยนะคะ